สวัสดีครับ ทักทายสวัสดี เอฟ ซี บิ๊กทวีชัยทุกๆท่านด้วยละกันนะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่บ้านกระสังนะครับผมมาชมทีมงาน ลงในงานฌาปนกิจนะครับผมวันนี้กำลังลงตู้เลยครับผมไปเดี๋ยวไปดูเทคนิค การลงตู้ของทีมงานนะครับผม ป๋าสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีทีมงานทุกๆท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้ สิบสามนาฬิกาครับผมกระเดาหำเงือบ <laughs> นะ นี่เหยกระเดาละกระดอกเกลิดสวัสดีครับสวัสดีทีมงานทุกๆท่านด้วยนะครับผมโอ้อาบน้ำบ้างเถอะตะตองเอ้ย
วันนี้ผมสบายอีกแล้ววันนี้ผมสบายอีกแล้ว
ฮะ ทำไม
ไม่ต้องเปิดเนาะวันนี้ผม
ใช่ไหม
ถึงเวลาเปิดเพลงผมก็
เออเย้ทุกวันนี้มีความรักเนาะเย้
เดินไปหลีสาวได้
ไหนไหนบอกว่าวันนั้นวันสนวนว่าจะไม่เอาใช่ไหมเออ
เอาดันมา เอาอะเอาเลย ดันมาเก็บไว้ให้แล้ว
นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคนะครับในการลงตู้นะครับก็อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยแบบนี้นี่ฮะไอ้ที่ยกลิฟต์ลิฟต์
บันไดเลื่อนครับ
บันไดเลื่อน เออนี่ถ้าไม่มีบันไดเลื่อนนี่เรื่องทมเลยนะนี่แม่นเด้ โอ้นี่ครับผมแจ๋วเลยครับ นี่นะเทคนิค การลงตู้ง่ายมากนะครับเพราะว่ามีลิฟต์นะครับผมยกขึ้นตามชั้นได้เลยครับ นี่นะ เอ้ยนะฮะบันไดเลื่อนเคลื่อนเคลื่อนได้ด้วย <laughs> แจ๋วเลยนะครับ วันนี้อยู่บ้านกระสังนะครับงานฌาปนกิจนะครับผม
บ้านกระสังหรือบ้านห้วยรัน
บ้านกระสังบ้านกระสัง นี่ครับผมรถหน่วย เท่มากเลยครับ
นายจะกลับบ้านด้วยไหม
บัส
กลับบ้านด้วยไหมตอนนี้
ก็ถ่ายเสร็จกลับครับแล้วก็มาช่วงเย็นอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวเอาปลาส้มไปด้วยแม่บ้านก็ฝากมา
อ๋อขอบคุณมากเลยครับผม บาทบาทบาทครับผมครับผม ครับ เนี่ยครับลง ลงง่ายมากครับผมนี่ครับ เนี่ยครับเอาลิฟต์ ดันขึ้นอย่างเงี้ยครับผมโอ้น่า สบายเลยครับผมแบบนี้ อ๋อรัฐสตาไอรัฐสเตตั้งแต่ชั้นสองเลยบ่ รัฐสองชั้น
รถสองชั้นครับ
อ๋อนะแน่นอนมาก
หนึ่งนะ
อันนี้จะเป็นเสียงกลางนะครับผม นี่นะ แหลมก็จะเป็น
กลับเลย
แหลมสองชั้นนะครับผมโอ้สวัสดีทีมงานมาตังภาพยนตร์ด้วยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้นะมาให้กำลังใจกันวันนี้ ไปไหนครับอาจารย์วันนี้
ไป โคกสูงนางรองครับ
โอ้นะฮะ
มาตังมาตังมาเอาเครื่องฉายครับ
มีหนังด้วยป่องวันนี้
มีครับ
อ๋อมาตังก็ออกด้วยอุ้ยยะนะวันนี้บิ๊กใหญ่ของบุรีรัมย์นี่ออกทั้งสองหน่วยเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นทรัสนะครับที่ไว้แขวนเสียงกลางนะครับโอ้รถหน่วยสวยครับผมเป็นรถสิบล้อ ติดทางด้านลิฟต์ด้านหลังไว้ด้วยครับผมแจ๋วเลยครับแบบนี้นี่ ทีมงานสบายเลยซีโพยฮะ อะไรนะ อ๋อ บรรยากาศตอนนี้บ่ายโมงครับผมวันนี้อากาศค่อนข้างที่จะไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับผมทีมงาน ยกกันแบบสบายๆเลยครับผมถ้าเป็นปกตินี่บ่ายโมงนี่โอ้นะสุดยอดเลยครับ ปะเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของรถหน่วยรอบๆนะครับผมนี่นะฮะ ตู้ข้างละยี่สิบสี่ใบนะครับเป็นตู้ เอส เอ ทั้งหมดเลยนะครับ รถหน่วย โอ้ทำสีได้สวยมากครับผม นี่นะฮะ ทวีชัยโปรโมชั่นนะครับผม มีงานมีการเรียกใช้ได้ครับผมพื้นที่ไหนที่ จัดงานได้นะครับจอตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมวันนี้ลงจอขนาดสิบหกเมตรนะครับ เพราะว่าพื้นที่โล่งครับช่วงนี้ พายุค่อนข้างที่จะแรงนะครับผมเหมือนวันก่อนที่มาก็โอ้โหนะ ก็เลยลงจอสิบหกดีกว่านะครับผมเพราะว่าพื้นที่วันนี้ก็อยู่บริเวณขอบสระน้ำครับผม แจ๋วเลยครับไปเดี๋ยวไปดู ลงตู้นะครับใกล้จะเสร็จแล้วแหละนะครับผม นี่นะ ตู้สี่ชั้นนะครับ ยี่สิบสี่ใบครับผม อันนี้จะเป็นในส่วนของดอกนะครับ ดอก นี่ครับมีมีบันไดเลื่อนแบบนี้นี่สบายเลยเนาะ ถ้าไม่มีก็แบกสิครับ <laughs> นะอันนี้ลูกชายหน่วยนะครับผมลูกชายเจ้าของหน่วยนะครับ สุดยอดเลยครับผม ตอนนี้ไม่โสดแล้วนะครับคนใส่หมวกดำนะครับไม่โสดแล้ว <laughs> มีแฟนแล้ว โสดมาหลายวัดแล้ว <laughs> นะ โอ้รุนแรงจริงๆเลยทีมงานเนี่ย นี่นะครับผมมีบันไดเลื่อนด้วยสุดยอดเลย <laughs> ยกขึ้นนี่ครับผม ตั้งกันแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผม บรรยากาศช่วงแรกมาฝากนะครับผมวันนี้ กับการติดตั้งตู้ลำโพงของทีมงานบิ๊กทวีชัยนะครับ ก็ขอให้วันนี้ท่านเทวดาอย่าเพิ่งมาเลย <laughs> บ่แวะพองเด้อนี่บโมนี่ก็แค่เลยเนาะนี่ อู้นี่ถ้าเป็นดินสระน้ำแบบนี้นี่ถ้าฝนมานี่บ้านใหญ่ดอลนี่เพาะเลย เนาะ ลงโจขนาดนี้เลยเนาะเพราะว่าช่วงนี้มัน จริงเนาะบองเนาะเอายากนะ มานี่มาแรงมากเลยครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรถที่บรรทุก ชุดเครื่องเสียงมานะครับก็ง่ายๆเลยครับผม ไม่ต้องโตอะไรมากมายนะครับเพราะว่า standby ไว้บนรถกระบะแบบนี้เลยครับ โอ้รถสวยมากครับผมแม่แป๊บเดียวเองครับผมลงชั้นที่สามเสร็จแล้ว หนุ่มพลังไฟแรง <laughs> แม่นะ ข้อดีของรถที่มีบันไดเลื่อนแบบนี้ดีอย่างนี้นี่เอง <laughs> เรียกบันไดเลื่อนถานะฮะลิฟต์ลิฟต์ครับพี่น้องนะครับ โอ้ตัวสวยมากครับผมของบริษัท เอส เอ นะครับผม นี่นะโฟเมก้าสีน้ำเงินนี่ยกขึ้นมาปุ๊บพลิกขึ้นเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงนะครับผมก็เอามาให้ชมเอามาให้ดู ให้คิดถึงเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กันไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับ โอ้นะ ตู้ตัวนี้เป็นตู้ยี่สิบเอ็ดนะครับสามารถยกได้สองคนนี้ยกขึ้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ข้างบนสองคนข้างในสองคนยกเอายกเอาเลยครับแป๊บเดียวเองจะเสร็จแล้วครับนี่
มุดหนาแล้วป๋า
<laughs>
ป๋าบุ๊ด
อันนี้ก็จะเป็นท่านพ่อนะครับเป็นคนเดินสายทั้งหมดเลยนะครับผมมือ sound engineer รุ่นเก่านะครับผม
รุ่นเก่ารุ่นเกือบเสียแล้ว
รุ่นเก่ารุ่นเก่านะ
รุ่นนี้เกือบเสียแล้ว
เอ๊ะแต่เต้นยอมใจกี่ได้นะ
เฮ้ยมันยอมใจเรา
นู่นไงโนแมวมารวยชนำตัวเลย
เฮ้ยอย่าแจ๊กเออขึ้นบานมือนะ
เอ๊ะ นี่ไม่ร้อยนะอยากแก้พอเดินตามเลยจ้ะ
ถ้าถ้ามีใหม่ๆเชิญหน่อยเนอะท่า
อย่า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 รัวเรื่องงอยประปวนกระเจ้ามุกมาเฮ้ยนี่
ไม่เชิญเนอะเพื่อทำ
<laughs> นะ
คนกระโม่
นี่นะครับผม นี่นะ
เรื่องให้ทำทำกี้มา
เอ้โมเต้โมเต้ นี่ใคร โอ้นี่ครับ อันนี้จะเป็น พ่อแกจะเป็นคนต่อทั้งหมดเลยนะครับผมกระแสไฟแรงสูงไม่สามจะไม่ต่อสเปคคอนนะครับผมจะใช้เป็นแบบนี้เลยนะครับ
เอา
ต่อนี่ถ้าเป็นไปได้ต่อคนเดียวดีที่สุดนะครับผม
คนเดียวเลยไม่ให้ใครยุ่งเกี่ยวแต่เวลาเปิดเพลงใครเปิดก็เปิดไป
เนี่ย <laughs> เออนะฮะ แต่ว่าถ้าหลายคนนี่
อะไรอะไรแน่นอน
อาจจะสับเฟสกันได้นะครับนี่มือซาวอีกคนหนึ่งครับผมทั้งมือซาวมือฉาย
มือกระตุ้นครับ
เออกระตุ้นจะนำนะตาโอ้ยนี่ <laughs> นะเออ
ดูเด็กบุกจะศพ
ต่อไปมาก็เจอเจอเจอคู่แข่งเก่าครับไม่ต้องเจอคู่แข่งใหม่แล้วตัวนี้ครับ
เยอะ เยอะ เออใช่ไหมครับผม นี่ครับผม
ที่ไหนนะครับ
อ่ะแป๊บเดียวเองครับผม ขึ้นชั้นที่สี่แล้วครับผมเสร็จแล้วตอนนี้นะครับผมเร็วมากครับผมก็จะเตรียมลงอีกข้างหนึ่งนะ
เลย นี่ก็แต่มันกันโน ออยบ้านแต่ออยโยมออยวิ่ง
คลิปแรกครับผมวันนี้ให้ชมบรรยากาศการติดตั้งตู้นะครับว่าของทีมงานลงง่ายขนาดไหนกับการมีลิฟต์ด้านหลังของรถแบบนี้นะครับผม โอ้รถหน่วยสวยจริงๆครับผมออกเป็นสีเขียวอ่อนนะครับผมตัดด้วยสีน้ำเงินแล้วก็ สกรีนรูปปลาใส่ไปนะครับผมแจ๋วเลย น่านะครับแป๊บเดียวเองครับผมทีมงานทำงานเร็วมากครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของพี่ๆพนักงาน กำลังติดตั้งทางด้านไฟกระแทกหน้าจอนะครับผม ด้านบนก็เนี่ยครับ อยู่คนเดียวบอกแล้วอย่าเรียนจบสูง <laughs> เรียนจบสูงทำงานที่สูงนะครับผมบรรยากาศวันนี้ถ้าว่า ไม่มีฝนไม่มีลมก็น่าจะขึ้นจอ สิบหก เมตร ไม่น่าจะมีปัญหา นะครับ แต่ถ้าว่าลมแรงจนเกินไปก็อาจจะต้องแปะจอเหล็กนะครับผม นี่ก็จะเป็นในส่วนของป้ายไฟใหม่นะครับผมที่ทางด้านทีมงานเอามาใช้นะครับผมป้ายจะเป็นป้ายไฟนะครับ สีเขียวตัดสีชมพูสวยงามมากครับพี่น้องนะครับ โอ้บรรยากาศวันนี้กว้างขวาง สบายเลยครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบ้านเจ้าภาพนะครับ อ่ะบรรยากาศการติดตั้งตู้ลำโพงวันนี้เอามาฝากประมาณนี้แล้วกันนะครับ ชื่นชอบกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับ